สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับ Anny MaMaRin อีกแล้วนะคะ คือวันนี้ก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่ เพชรบุรีนั่นเองนะคะ แล้วก็ที่ไหนนะคะ ที่ลืมแล้วหัวหินนะคะ จะพาไปลอยกระทงที่นั่นนะคะ ก็วันนี้ก็ดีใจมากเพราะโควิดเราไม่ได้เที่ยวเลยแค่แต่เกมอยู่ห้องนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีใครมาบ้างนะคะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะแคทค่ะ
น้องแคทค่ะ แชมป์ค่ะคนขับรถ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไงก็ในทริปนี้มีจะพาไปเที่ยวที่ไหนบ้างเดี๋ยวติดตามเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ขอกินข้าวก่อน ตอนนี้อยู่เบอร์เกอร์คิงนะคะเช้ามากมีคนมารับเช้ามาก โอเคค่ะยังไงเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบาย ค่ะ แล้วก็จะมีหลายหลังมากเลยนะ มีหลังตรงนู้น แล้วก็หลังนี้ หลังนี้ แล้วก็หลังนี้ แล้วก็นี่นะคะ นี่ อันที่เราอยู่คือหลังเล็ก อันนี้ แล้วก็หลังใหญ่ กินข้าวก็จะกินกันตรงนู้น แต่ว่าตอนมานอน แอนก็มานอนตรงนี้ มาดูกัน เชฟ นี่เปิดมาก็จะมี นี่ค่ะ เตียงน่ารักมากเลยอ่ะ ดูดิ ก็ห้องน้ำมาดูห้องน้ำดีกว่า ก็มีน้ำอุ่นนะคะ น่ารักมากเลย ออกไประเบียงก็จะเป็นแบบนี้ นี่ก็เจอสระว่ายน้ำเลย นี่ อากาศดีมากนะคะ เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันตอนเที่ยง นี่นะคะก็คือ ร้านปลาทู ริมทะเลหัวหินมาแล้ว
ยังค่ะชะอำค่ะ ยังไม่ถึง
อ๋อชะอำชะอำ
ตอนเย็นถึงจะไปหัวหินนะคะ
อ๋อโอเค ชะอำค่ะ นี่พี่ดาวนะคะ พี่สาวคนสวย ไหนอยู่ตรงไหนกัน ดี น้องหมา สวัสดีค่ะ อาหารอร่อยไหม
ไม่ถ่ายเราใช่ไหม
บาย
อ้าว นี่ถ่ายเหรอ
คนกลัวกล้องมีแต่คนกลัวกล้องต้องสาวคนนี้
เออ นี่ สองคนนี้ดีกว่าไม่เอา
เป็นไงบ้างคะ อาหารอร่อยไหมคะ ใช้ได้อยู่นะ น้องแคทเป็นไงบ้างวิวสวยมากเลย
กุ้งอร่อยมาก
ชอบอะไรสุดกุ้งใช่ไหม
ชอบหัวกุ้ง
โอ้กุ้ง
ไม่ชอบมากที่สุดคือแอนเลี้ยงค่ะ
แอเรีย เจ้ามือใช่ไหมคะโอเค
เจ้ามือเจ้ามือเจ้ามือคือคนที่ถ่ายอยู่
นี่นะคะก็คือใครอยากจะมาทานอาหารอร่อยก็นี่ตรงนี้เลยร้านปลาทูนะคะ แล้วเจอกันดัดคาเฟ่ต่อไปคืออะไรคะ ยังไม่รู้ โอเครอติดตามนะคะ ฟลามิงโก้เพียบเลยนะคะ น่ารักมากที่ถ่ายรูปน่ารักมากทุกคน โหสายฟลามิงโก้คือแบบถูกใจมากเลยนะคะ นี่ มีเค้กด้วยนะคะ น่ารักมากไอศครีมนะคะ โซนนี้เป็นโซน ถ่ายรูปนะคะ สวยมากทุกคนสวยมากสวยมากสวยมาก คลิปนี้เราได้รูป อัพอีกหลายวัน สวยมากเลยค่ะทุกคน แต่ว่าตรงนั้นน่ะมันเต็มแล้วนะคะ ตอนนั้นคือเต็มแล้วก็เลยแบบว่า ไม่ได้นั่งนะ เดี๋ยวรอข้างล่างก็เป็นทะเลนะคะทุกคน ดีมาก เนี่ยเสียดายตรงนี้คือเต็มหมดแล้วนะ วิวดีมาก ร้านคือน่ารักมากค่ะ เราได้ที่อยู่ชั้น2ข้างบนตรงนู้นกระโจมตรงนู้นนะคะเป็นไงบ้างคะวันนี้สนุกไหม
สนุกค่ะ
สนุกเนาะชอบที่นี่ไหมคะ ดีมาก
คนต้องมานะ เจ๊กำลังหน้าเหมือน
<laughs> นี่นะคะดูบรรยากาศ นี่คู่รักอยู่ตรงนี้ แล้วก็มีทะเล คือชอบที่มันเป็นสีชมพูอ่ะ ไม่อยากถ่ายตัวเองแล้วค่ะตอนนี้โทรมละ
แล้วถ่ายคนอื่น
<laughs> ถ่ายคนอื่นสวย
ได้นะคะ นางแบบได้ไหม อ๋อถ่ายคลิป
นี่นะคะตอนนี้ก็อยู่ที่ ชายหาดแล้วนะคะ อีกที่หนึ่งน่ารักมากเลย คือแบบดีมากเลยนะคะมีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยวันนี้เราต้อง ได้รูปกลับไป เป็นล้านรูปแน่นอน ค่ะตอนนี้ก็กำลังจะกลับจากทะเลนะคะตอนนี้เรากำลังจะไปตลาดน้ำกวางโจวค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้างส่วนรูปบรรยากาศก็สวยเนาะเห็นแล้วใช่ไหมโอเคค่ะ เจอกัน นี่บรรยากาศนี่คือรีสอร์ทของพี่ดาว สวัสดีค่ะ
ไม่นะคะ
ได้ค่ะ มาแล้วก็ได้ส่วนลดถ้าเกิดมีลูกค้าสนใจจาก YouTube มาได้กี่เปอร์เซ็นต์คะ
หมายถึงแอนน่ะเหรอ
<laughs> <laughs> โอเคก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
เอาเท่าไหร่อะคะ
ที่ชื่อว่ารีสอร์ทอะไร
ภูมิเพชรรีสอร์ทค่ะ
ค่ะที่จังหวัด
เพชรบุรี
โอเคมายังไงคะทางไหน
ติด ทะเลชะอำหาดเจ้าสำราญ
โอเคฝากเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรคะ
เอาเลยเหรอ
เดี๋ยวทิ้งไว้ข้างล่างแล้วกัน <laughs> โอเคค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะก็กลับมาที่บ้านแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่กันที่คาเฟ่นะคะ ซึ่งตรงนี้คือคาเฟ่ของที่รีสอร์ทนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็จะน่ารักมากเลยนะคะ เอาไว้แบบว่ากินโจ๊กกินกาแฟยามเช้านะคะ ก็คือเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ดีมากๆเลยนะคะ นี่ เห็นเขาบอกว่าอนาคตอาจจะทำเป็นร้านกาแฟเนาะแต่ตอนนี้คือสามารถ มาดื่มด่ำกาแฟยามเช้าชมบรรยากาศได้นะคะ นี่ดีมากเลย แต่ตอนนี้คือตอนที่แอนถ่ายตอนคือเวลาเที่ยงแล้ว <laughs> คือร้อนมากกลับมาจากทะเลนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวตลาดกันต่อยังไงก็ ไปดูที่ตลาดกันเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้แอนก็อยู่ที่อุทยานอะไรนะพี่ น้ำตกกวางโจวนะคะ กับพี่ดาน้อย
ตลาดน้ำกวางโจว
ตลาดกวางโจวนะคะ เดี๋ยวเราไป ช้อปปิ้งใช่ไหมไม่มีของกินใช่ไหมพี่
ของกินเพียบเลยค่ะ
อุ้ย สวยมาก นะสมาชิกเรานะคะ มาคนละคันน่ะ มาถึงก่อนก็คือถ่ายรูปกันเลยนะคะจับจองที่ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นซุ้มไผ่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่ใช่ไหม
อุโมงค์ไม้ไผ่
นี่ เหมือนแบบญี่ปุ่นเลยเนาะพี่เนาะ แต่งนิดหน่อยให้เป็นญี่ปุ่นก็ได้นะ ทางเข้าไปกินอาหารของพวกเรานะคะ นี่มีไก่ด้วย อุ้ยอุ้ย <laughs> นี่ทุกคนตอนเข้าสู่ตลาดน้ำแล้วนะคะ ของขายเยอะมากเลยพี่ดาวเป็นไกด์ซิ จะไปกินอะไรกันคะ
เดี๋ยวต้องดูก่อนนะคะ
เอ้ยดีเนาะมีเป็นบรรยากาศริมน้ำเลยอะ ไก่ยอกะเพราป่าไก่ไข่เจียว ผัดไทย อะไรจ๊ะ ฮะ
ไก่ทอด
ไก่ทอดพรีเซนเตอร์โชว์หน่อย เท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
กระบอกละ50 บาท
เฮ้ยจริงป่ะ น้ำลายแตก <laughs> ต้องไปแอบกินด้วย
หอมมาก มีส้มตำ
นี่ ไก่ทอดนะคะ
แล้วกินด้วยกันนะมันเยอะ แล้วก็ส้มตำเนาะ
ส้มตำกระบอกไม้ไผ่นะคะ อ๋อก็คือแบบ จะเป็นกระบอกไม้ไผ่หมดเลยใช่ไหม นี่ไง ดู กาแฟป่า
นี่ที่ไปนี่ ต้องคอยบอกด้วยว่าใครจ่ายตังค์ใครไม่จ่ายตังค์
หอยทอดหลุม นี่เป็นร้านผัดไทยนะคะ หอยทอดนี่คือมีเยอะจังเลย <laughs> ร้านเดียวกันหรือเปล่า พายเรือขายของนี้เลยนะคะ อ๋อ นี่หมึกย่างน่ากินอ่ะ หมึกย่าง นี่หมึกย่าง ก๋วยเตี๋ยว โอ้เยอะมากเลย ไม่รู้จะอยู่ตรงไหนดีพี่ดาว เอ้ยมีสะพาน มีน้องหมา เสือตก มีแพไม้ไผ่สปา นั่งฟรีด้วย นี่ค่ะทุกคนก็จะเป็นแบบ คือเหมือนร้านใครร้านมันประมาณนั้นนะคะ ข้างล่างมีเรือด้วยเห็นปะ นี่ก็เป็น อ๋อกะเพราหอยทอด สังเกตแล้วว่าหอยทอดนี่คือแบบ จะมีกับทุกร้านเลยนะ ยำแซ่บ ยำแซ่บ ส้มตำ มีเครป
กดมันลงไปกดมันลงไป
ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ดูตรงนั้นสิ ไข่นกกระทาเหรอ เย็นตาโฟเฟรนช์ฟรายไข่นกกระทา โอ๊ยจะลื่นไหมเนี่ย <laughs> อ๋อ นี่ไงที่ถ่ายรูปนะคะ โซนถ่ายรูป เดี๋ยวข้างในมันเยอะสุดไหมเนี่ยทุกคน โอเค เดี๋ยวกลับหาสมาชิกก่อนละกัน ถ้าเกิดว่ามีไปต่อเดี๋ยวเราจะพาไปนะคะ
A few moments later.
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อจากตรงนี้เลยนะคะ โซนด้านในก็ ตรงนี้ก็คือจะไม่ค่อยเจอแดดเท่าไหร่ ก็จะร่มรื่นนิดนึง แต่เหมือนเพื่อนเขาอยากได้แสงเพื่อถ่ายรูป ก็เลยจะนั่งกันตรงนั้นกันนะคะ แต่ตอนนี้เราเอาพามาเดินดูก่อนว่า มีอะไรไหมมีปอเปี๊ยะ กะเพราปลา ลองไปดูตรงนั้นสิ มีอะไร อ๋อ ตรงนี้ก็มีอีกที่นึง แต่ตรงนี้จะแบบ เหมือนร้างๆอะค่ะ ก็จะเป็นส่วนมากเขาก็จะตกแต่งเป็นไผ่เนาะ ถึงตั้งชื่อว่าตลาดน้ำกวางโจว เพราะว่ามีไผ่ มีจีนๆอะไรอย่างงี้ มีความเป็นแบบจีน แต่แอนว่าแอนไม่เดินไปแล้วแหละ แอนกลัว <laughs> กลับดีกว่านะคะ ไม่มีคนกลัวโดน งูฉกนะ <laughs> นี่อาหารของเรายังเหลืออะไรนะ ส้มตำปะ ส้มตำแล้วก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ริมน้ำเลยจ้า